โหแม่ตกใจหมดเลย
ตกใจอะไร
ก็นั่งเล่นอยู่แล้วแม่มาจับก็ตกใจดิ
โหทำเป็นขวัญอ่อนไม่ได้
เดี๋ยวนะแม่แล้วนี่มือแม่ไปจับอะไรมาเนี่ย
อ๋อแม่ไปหั่นหมูมามีอะไรหรอแต่ว่าแม่ล้างมือแล้วนะ
ฮะแม่ไปหั่นหมูมา อี แม่รู้หรือเปล่าว่าในหมูดิบอ่ะมันมีเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อจุลินทรีย์ที่สามารถทำให้เกิดโรคได้แล้วถ้าอยู่ดีๆหนูเกิดท้องร่วงท้องเสียมีพยาธิแล้วที่หนักที่สุดนะแม่ถ้าหนูหูดับอ่ะแล้วแม่จะทำยังไง
นี่น้ำขิง เราอะเป็นโรคแพนิคหรือเปล่าเนี่ยแม่ล้างมือมาแล้ว
ถึงล้างมือมาแล้วก็เถอะแม่แบคทีเรียมันกลัวน้ำซะที่ไหนอีไปแล้ว แม่มันจับเสื้อหนู
อะไรของน้ำขิงเนี่ยล้างมือมาแล้วสะอาดด้วยหอมด้วยเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย ซีซ่า ทำอะไรอยู่อะ
อ๋อ เล่นแม่เหล็กหมากรุกอยู่อ่ะแม่
หมากรุกแม่เหล็กหรือเปล่าลูก
อืมใช่ใช่ใช่นั่นแหละแม่
ดีเลย
แม่จะทำอะไรอ่ะ
ก็แม่จะเล่นกับน้องไง
แม่จะเล่นกับน้องมือแม่ไปจับเลยมาปะน่ะ
จับอะไรไม่ได้จับอะไรก็แค่ไปหั่นหมูมาจะทำกับข้าวเย็นเนี้ย
นั่นไงน้องว่าและน้องสัมผัสได้ถึงเชื้อโรค
ฮะเชื้อโรคแม่ล้างมือมาแล้ว
ไหนแม่ล้างมือยังไง
ก็เอาน้ำล้างสไลด์ใส่ถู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 แบบเนี้ย
นั่นไงแม่ล้างผิดวิธีล้างถูกวิธีมันต้องแบบนี้ นี่
เอ้าแล้วล้างแบบนี้ไม่ได้เหรอ
มันจะได้ได้ไง ก็แม่ล้างไม่ถูกแล้วมันยังมีเชื้อโรคแล้วแม่มาจับแม่เหล็ก โอ้ยน้องไม่เล่นแล้ว
โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห อนามัยเกินไปปะเนี่ยเมื่อกี้ก็น้ำขิงทีนึงแล้วนี่ซีซ่าอีก อะไรของน้ำขิงกับซีซ่าเนี่ยล้างมือก็แล้วอะไรก็แล้ว ส่งเรียนหมอซะดีมั้ง ไหนแม่กินบ้างดิ ไม่ ห่วงแม่เหรอ
เปล่า ไม่ได้หวง
ไม่ได้ห่วง แล้วทำไมมองแม่อย่างนั้นอะ
ก็แม่เอามือมาล้วงถั่ว มือแม่อะ จับอะไรมาเปล่า
อีกคนนึงแหละ แม่ล้างมือแล้ว แม่ก็แค่ไปหั่นหมูมา อีกคนนึงแล้วเราอะ
อ้าว นี่แม่ รู้ไหมในเนื้อหมูอ่ะมันมีแบคทีเรียนะ แม่เคยดูข่าวนี่ปะที่เขาตะเกียบอ่ะคีบหมูใช่ปะแล้วก็ไปย่างอ่ะ แล้วพอเอาตะเกียบนั้นมากินอ่ะ เป็นโรคหูดับ แล้วแม่ไปหั่นหมูมา แบคทีเรียเต็มมือแม่ มาล้วงถั่วหนู เอ้ย
โหยชิต้า ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แม่ล้างมือแล้วฮะ ยังไม่เห็นอะไรเลย
แม่ไม่รู้เลยซะแล้ว มันไม่ได้แบบกินปุ๊บเป็นปั๊บซะหน่อย ของแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลา พอแม่กินไปใช่ปะมันอ่ะก็จะไหลทั่วร่างกายแม่ทำลายตับไตไส้พุง
ชิต้า มันไม่ขนาดนั้นมั้ง
ไม่รู้แหละ แม่ล้วงถั่วหนูไปแล้วอ่ะ เอาไปเลย กินแล้ว อี เนี่ยเอาไปด้วย กินแล้ว อี แบคทีเรีย
เฮ้ย วันนี้จะอะไร อนามัยกันขนาดนั้น มือไม่ได้สกปรกขนาดนั้นนะ ล้างมือแล้ว
ต้า
พี่ชิว ถามพี่ชิวแล้ว
ถึงคิวพี่แล้วใช่ปะ
ไปเลยพี่ชิว ถึงตาพี่ชิวแสดงแล้ว น้องอ่ะเล่นแม่ซะหน้าเหวอเลย
เขาก็เหมือนกัน เอาซะแม่งงไปเลย แผนชีต้านี่ยังปั่นแม่อะ
แน่นอน เขารู้แหละว่าจะทำอะไรดี เขารู้แล้ว ว่าจะทำอะไรดี เฮ้ย
เป็นไรเนี่ย
เขาบอกว่ารู้แล้วว่าจะทำอะไรดี
ทำอะไรอ่ะ
พูดมาดิ
แกล้งแม่กัน
แกล้งไร
แกไง
แกงอะไร
แกล้งรังเกียจแม่หนึ่งวันสนปะ
อ๋อ
อ๋อ แกไงอ่ะ
เอา ก็แกรังเกียจแม่ไง
อืม แบบว่าแม่ทำอะไรแล้วก็อีอีรังเกียจอะไรเงี้ย
ใช่
งั้น ตามนี้นะทุกคน
โอเค
โอเคแกล้งแม่กัน
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปแกล้งแม่ต่อแล้วกัน
อืม มือก็หอมนี่ ล้างมาก็สะอาดแล้ว เลี่ยมก็เลี่ยม เป็นอะไรกันเนี่ย ชิว แม่ถามอะไรหน่อยดิ
ถามเลยแม่
ชิว ชิวว่ามือแม่อะสกปรกป่ะ เอ้า ทำไมทำหน้างั้นน่ะ
เอ้า ก็แม่เอามือมาใกล้หน้าชิวอะแล้วมือแม่ไปจับอะไรมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวสิวขึ้นก็ต้องถอยดิแม่
เป็นไปกับเขาอีกคนหนึ่งแล้ว แม่อุตส่าห์จะมาปรึกษา
ปรึกษาอะไรแม่
ก็น้องๆพวกเราอะดิ บอกว่ามือแม่สกปรกแม่แค่ไปหั่นหมูมา แล้วแม่ก็ล้างมือแล้ว ล้างสะอาดแล้วด้วย เนี่ยชิวดูดิ
แม่ ถอยห่างๆหน่อย
โอ้โห ชิว เกินไปปะ
เกินไปเลยแม่ แม่บอกว่าแม่ล้างมือแล้วใช่ปะ
ใช่ แม่ล้างแล้ว
แล้วเล็บแม่ยาวปะ
อืม ยาว
นั่นไงแหล่งสะสมเชื้อโรคนะแม่ แม่รู้ไหมว่าคนเราอ่ะต้องตัดเล็บให้สั้นนะ ถ้าเล็บยาวอ่ะเชื้อโรคมันจะเข้าไปอยู่ในซอกเล็บแล้วทำให้มีเชื้อโรคแบคทีเรียสะสมอยู่ในนี้ มันไม่สะอาดแม่ แม่ต้องไว้เล็บสั้น อย่างเงี้ยแสดงว่ามีเชื้อโรคอยู่ในเล็บแม่เต็มเลยเนี่ยอี
มันขนาดนั้นเลยเหรอชิว
เอาแม่ แม่ไม่รู้หรอ เนี่ยแม่เห็นไหมซอกเล็บเนี่ยมันคือบ้านของแบคทีเรียไวรัสแล้วก็เชื้อโรคเลยนะ เพราะว่าแบคทีเรียน่ะมันตัวเล็กมากล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกเนี่ยแหล่งสะสมของเชื้อโรคชั้นนำเลยนะแม่ถ้าเราไม่ตัดเล็บนะยังไงอ่ะมันก็เข้าไปอยู่ในนี้แล้วชิวบอกให้นะสบู่น่ะล้างได้แค่มือแต่ว่าซอกเล็บน่ะล้างไม่ถึงนะแม่ไม่ไหว มันต้องตัดเล็บ หืม แล้วแม่ล่ะไว้เล็บยาวขนาดเนี้ยไอ้พวกแบคทีเรียเชื้อโรคเนี่ยชอบเลยแบบเสมือนคอนโดของมันเลยแม่
ชิว แม่ว่า ชิวพูดเวอร์พูดเยอะไปป่ะเนี่ย
มีเวอร์ไม่เยอะไปหรอกแม่ ถ้าแม่ไม่ตัดเล็บนะ ชาติเนี่ยเชื้อโรคอ่ะมันก็อยู่กับมือแม่ในเล็บแม่ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
เหรอ สรุปแม่ต้องตัดเล็บเหรอ
ก็ใช่ดิ ถ้าแม่ สกปรกขนาดเนี้ย จะมาอยู่ร่วมกันได้ไงอ่ะ
โห ต้องตัดเล็บจริงๆเหรอเนี่ย อุตส่าห์ไว้มาตั้งนาน โอ้ยเสียดายอ่ะ เอาวะ ตัดก็ตัด
แม่
อะไร
แม่จะทำอะไร
อืม
เอา ก็ตัดเล็บไง ก็พวกเราบอกแม่สกปรกอะทำท่าทางรังเกียจแม่ก็จะตาย
โอ้แม่น่าสงสารอะ
อะไร หัวเราะอะไรกัน
ไม่มีอะไรหรอกแม่
พวกเราอ่ะแค่แกล้งแม่ได้เฉย
ใช่แม่ พวกเรารู้กัน
เอาเล่นนะ
ฮะ นี่ พวกเรารวมหัวกันแกล้งแม่เหรอ
ๆใช่พอดีวันเนี้ยพวกเราว่างเลยอยากแกล้งแม่เล่นเฉยๆ
อ๋อ ว่าง แกล้งแม่ งั้นวันเนี้ยไม่ต้องกินข้าว
เฮ้ย
แม่หนูขอโทษ
เราเล่นแม่